สวัสดีครับ ร้านเครื่องกรองน้ำเจ๊ตุ่มนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานไส้กรองน้ำแร่นะครับ ซึ่งจะมีหลายท่านนะครับ ลูกค้าที่เอาไปใช้แล้วว่าน้ำไม่ไหลนะครับ หรือน้ำไหลช้านะครับ จริงๆแล้วมันมีวิธีการใช้งานครับ ไส้กรองตัวนี้เขาเรียกว่าไส้กรองเซรามิกนะครับ ตัวนี้จะต้องแช่น้ำทิ้งไว้ก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเอาตัวที่เป็นฟองน้ำสกอตไบรท์เนี่ยนะครับ รูปบางๆด้านนอกนะครับ เพื่อเอาตัวเคลือบนะครับออกนะครับ เคลือบนี้คืออ่าเป็นเคลือบขี้ผึ้งธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ แต่น้ำก็จะได้ไม่อ่าไม่ไหลไม่ไหลเร็วมากนะครับ เพราะว่ามันละเอียดถึง ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า ไมครอนนะครับ ซึ่งละเอียดมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสองตัวนี้ก็ต้องแช่น้ำนะครับ ไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันกับตัวแรกนะครับ หลังจากแช่แล้วนะครับ ให้นำมาล้างกับก๊อกน้ำโดยการปล่อยก๊อกน้ำให้น้ำไหลผ่านนะครับ จนกว่าเศษตะกอนจะหมดนะครับ ด้านในสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นตัวคาร์บอน เป็นเรซิน เป็นแร่ธาตุนะครับ ซึ่งอาจจะมีเศษผงอยู่ เราต้องทำการล้างจนกว่าน้ำจะใสสะอาดนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับ